สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางเนาะครับเนาะมารับชม โค้งสุดท้ายครับพี่น้อง ปู่ศูนย์ห้า เนาะครับผมเขามาหลายงวดพี่น้องเนาะครับเนาะครับเพึ่งหลุดงวดที่ผ่านมา เนาะครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายครับมาฟังน้ำกันครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับปูจะเน้นจะย่ำให้ชุดใดพี่น้องครับที่ผ่านมานี่ครับถือว่า เขามาตลอดนะครับเนาะครับ ตัวเลขของปูนี่ครับผมนะครับมือนี่นะครับผมไกลแล้ว ครับจังพามาหาปูนะครับมารับชมน้ำกันนะครับมาให้ปูเน้น ให้ปูให้ปูย่ำให้นะครับพี่น้อง ครับโชคดีมือนี่ปูอยู่อยู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะใกล้เข้ามาแล้วนะครับผม ครับไปหาปูน้ำกันพี่น้องเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน ไปรับชมรับฟังน้ำกันนะครับเนาะปูจะเน้นจะเด่นให้ชุดไหนนะครับผม
ก็ได้มา
<laughs>
ตั้งทีก็ได้เพีย
เอา หวัดดีคุณพ่อ
เออว่าดี
มื่อนี้มาพี่บอกมื่อนี้
ไปคุ้มองไหม
ไปคุ้มอง
นี่เรามัน
<laughs> คุณพ่อว่าพี่
เออ เออ
เอาไก่
ลองหาคุ้มองละ
ลองหาคุ้มอง
เออ
ไก่แล้วก็เลยมาหาปู
มือนี้เปิดตัดหญ้ามือนี้
เออเออ
ตัดหญ้านี่บ่ปู
มาตัดหญ้าซอยผู้นี่ละ
มาตัดหญ้าซอยปู
แต่ว่ากลับมาแล้ว
ครับ
เออ
ทีมหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งครับ
กองทัพหนึ่ง
ทีมหนึ่งกลับไปแล้ว
อ่า
ทุ่มหนึ่งยัง
ครับผม
เหลือกองคนหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งกองพล
อ่า
เออ
กองทัพธรรม
เออ
อยู่ผุนของปูงวดที่แล้วคุณก็ให้สามศูนย์เจ็ดที่พอ
เออ ว่าหัน
บางงาน
เออ
สามศูนย์เจ็ดมาสามศูนย์
เออเออ
อ่ามันจะเข้ากันนั่นละ
ครับผม เขาอยู่
บอกเจ็ดผลมากก็บอกสองผลบัน
มาเก็ตมากับสองตัวเก่า
เอา
ไป
กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพร
ปู
พร
ใกล้เข้ามาแล้วนี่ปู
อืม
อันนี้
นี่มันเขาเรียกกับเลขอันนั้นเขาเนี่ย
เลขได้ปู
เลขผีบอกเด็กหน่อย
เลขผีบอกเล็กหน่อย อันนี้ที่ปูให้ตองวดท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับนี่ครับ โอ้นี่ เน้นให้เน้นให้คักคือห้าแปดหกห้าแปดพี่น้องนี่เนาะครับเนาะ มือนี้จะมาให้ปูย่ำให้โค้งสุดท้าย เพราะว่าไก่เขามาแล้วไก่มือมาแล้วงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่ว่าชุดที่ปูให้มีแปดสี่ห้าแปดเจ็ดสามหกศูนย์ สามตัวเก้าแปดสี่หกห้าแปดเจ็ดหกศูนย์ ชุดสี่ทิศมี สองหกเจ็ดสามห้าเก้าแปดสี่ ชุดเด่นปูนี่คือหกกับเจ็ดจับคู่ประกบกับศูนย์กับหนึ่งพี่น้องครับมักเจ็ดหนึ่งจับเอา เอาโค้งสุดท้ายเจปู เน้นให้เลยปู
เน้นมันมาวัน เน้นวัน
เขามาตลอดที่ครับท่านผู้ชมครับแนวทางของปูเนี่ยครับเพึ่งเพึ่งจะหลุดไปงวดที่ที่แล้วที่ผ่านมานะครับผม
บ่รู้แต่ว่ามันบ่บ่ถือเจ็ดสองสอง
เจ็ดสองสองมันมาปู
อืม
บริตัดให้
บ่ได้ตัด
ครับผม
เอาเน้นบ่เอาซุมนี้ก็ได้หรอกเนาะว่ามีตัวเก่าอีเนาะ
ค่ะ
มีตัวเก่าอยู่ยังปูเอาชุดนี้เลยอ่ะปูชุด
เออเออชุดนี้เลย
อ่าชุดสี่ทิศแล้วก็ชุดจับ <coughs> วิ่งให้ตัวใดปู
จับ คู่เน้นๆ
เออ
เป็นไหนทีมงานคุณพ่อ
คือตะกี้คือเขานี่
ฝันดีวะครับหลวงพี่
เออ
บ่ฝันเลยบ่ปูจังไหนคือว่าได้เลขผีบอกเด็กหน่อยมาได้มาแต่ใส่
นั่นพุ่นสูง
บ้านพ้นสูง
อืม
เลขผีบอกเด็กหน่อยที่ปูเอาจังเขียนปูยังเขียนให้นำไม่ได้เลขผีบอกเด็กหน่อย
เออ มันเข้ากันแล้วของปูพอดีว่าซั่น
หาแนวสะเก็ดอีกเด้
ครับ
อืม
อ
อืม
อ่าวันที่หนึ่ง
เอา วันที่หนึ่งปู
เก็บหยังเด้อ
กรกฎา
ครับไปข้างในปูมือว่าน
เก็ดหยังว่าเก็ด
เอ้ามื้อวานนี้
โทรหาปูอยู่ดิ
มื้อวานเฮาไปไสเหรอ
เราบ่ได้ไปน้ำปูด้วยหมู่บ้านนี่
<laughs> ให้ตะปูไป
ปูก็ลงหน้าลงหลังไอ้เมื่อวานนี้ไปงานศพบ่
ไปงานมาปู
ลง
ว่านแว่มาอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่พอปูมื้อนี้ก็เลยแว่มาอีกครับผม
ลงไว้ บ่ใครไป
อืม
เรียกติด
เน้นละบาดนี้เนาะ
อ่าสรุปเน้นปู
สรุปเน้น
กี่มันอยู่นอกบ่ได้
อืม ครับผม
น้ำท่องมีสองกับหก
สรุปเน้น
หัวเพชรมีหากับหกตาแกนมีหนึ่งกับเจ็ด
เบิ่งอันอันประกอบนำเด้อเอฟ
ว่างหันเขาโอ้โห
ซีเอ้ย
ครับ
ชุดเต็ม
เบิ่งชุดเบิ่ง
ของเบาเท่ามาออกนั่น
ครับเบิ่งชุดแรกชุดที่ให้
หาลังเทียผู้เน้นไปมัน
ว่าเขามาหลายงวดแล้วดิว่างหันน้ำท้องให้ศูนย์
<laughs> บ่ตรงก็มี
ครับปู
ตัวเดียว
อ่าตรงเบิ่งหาเฮามักตัวใดเฮาก็เรียกเอา
บ่ไปเพราะว่าบ่ซื้อดิกักก็บ่ซื้อมันก็บ่ไป
สรุปเน้นก็สิเอา แปดห้าห้าแปด
อันนี้ปูลงบรรทัดใหม่ก็ได้ปูอ่าจังเพิ่นจังเห็นชัดนี่นี่ปู
พี่บ่ ย่อเนาะเอาอันอันนี้ลงไว้เขาอีกหน่อยเนาะ
อ่าลงมาอีกนะปู
อืม
เฮ้ยของกับของบ่
หกเจ็ด
บ่ติดเด้เพิ่นเปลี่ยนจังไดเนาะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งครับ
รายงามอยู่ร้านเขา
อืม
ประกบเอาก็ได้เด้อเอฟ
ก็มีซื้อเอา
ซี เอ้ยตัวนี้
ครับ
กบใส่กันรถ
เปลี่ยนอยู่หยังของกับของดึง
อืม
คู่กันเลยนี่
บ่ติดเปลี่ยนของเพิ่น
ก็จีสรุปมาอันสีมันก็จีกูก็มักตัวคือเก่านี่แหละ
ครับปู
ว่ามีงัวมีหยังไปตัดเอาหญ้าแน่สิซื้อน้ำมันให้ดอก
ห้าแปด
แปดสี่
ครับ
อืม
เดี๋ยวปู
มีแต่ลูซี่ไหม
เออก็เท่านี้แล้วเนาะ
หญ้าลูซี่ดิ
หกศูนย์ศูนย์หก
น้ำคันแท้น้ำคู่ห่วย
อันนี้เดี๋ยวปู
หกศูนย์เท่านี้ละ
เนี่ย กูเตือนอยู่เหี่ยวนี่
นี่เดี๋ยวปู
ก็เท่านี้ละสามเจ็ดเนาะเอาเจ็ดสามเนาะ
กับหญ้าขโมง
นี่เนาะ สี่ทิศเนาะ
แล้วรู้ซี่ก็
เลขป่ามัน
ครับปู
มันหลาย
สี่อ้าวเท่านี้ละ
อืม อันนี้เดี๋ยวปูบ่มักบ่
มากะให้
บ่มานำกันบ่
มามาไก่เย็บสี่เจ็บจับเอามันก็มาหกมาเจ็ดอยู่
เจ็ดศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์มามาบ่ปูเจ็ดหนึ่ง
อ่าซุ่มห้ามาล่างนี่
ครับ
ซุ่มอืม
อีพ่อลูกบ่เอาดิเจ้าล่ามงัวล่ามหยังงัว
บานี้ เด็กน้อยเห็นผีว่าผีบอกนี่เนาะ
เลขผีบอกเด็กหน่อยปู
อ่าเลขเลขผีบอกเด็ก
เออ
เออเลขผีบอกเด็ก
อืม
อ่า
เลข
กันบ่ถางมันตอนสอง
บ่แหละครับมันสิกินมัน
ผี
โอ้ ย่านแต่มันกินมันตาย
บอก เด็ก
บ่หัวแล้วมันหู
ต้องถางให้มันแห้ง
เด็กหน่อยเด้อ เอฟซีเอ้ย
มันหูบ่ตาย
เลขผีบอกเด็กน้อย
บ่ตะกี้บอกมันบักจงอางนี่เขาเอิ้น
ใครที่กล้าเสียง
ถือเขาแน่ฮะมันมันเพราะว่าเขาถือมาสองงวดสามงวดแล้วเด้ล่ะ
เอ้ามันบ่เป็นหยัง
ถูกมาสองงวดสามงวดเลยตีปู
กันไปผู้ชายมาเอาซีนเด้องัวตาย
วานสลอก
ผี
แล้ว
อ่า
ทางใดล่ะปู่
กับผีอยู่ปราสาทละ
ไปสิมาซอยแม่
ค่ะ
อืม
ตะกี้ไปเหมามันเขานี่
มาบอกเป็นตัวเลยแม่นบ่ค่ะปู่
มันเห็นพ่อหมดแล้วมันว่า
เขาสั่งเอามาให้จักรถนี่เด้อื
อ ม
สั่งมาแต่พุ่น แม่นี่ลูกพี่อะสร้างมาเขาปั่นเด้
สองสองสี่สองสองสาม
โอ้ก็แล้วแต่สิเฮ็ดแล้วมันก็กินมันคือเก่า
ค่ะ
อืม
ตัว แม่นี่ครับมันเบิดยางบ่เกี่ยวเลย
นี่มันก็เขาเฮาอยู่นี่นะ
หัวมันบ่เป็นหยัง
ครับ
เขากันกับ
หัวเป็น
อืม
ปูอยู่
ใต้ล่ำมันนี่เขาเปิดใบมันนี่แต่เขาปั่นแล้วเขาตาก
เออ
อืม
เอาห้ำมันครับ
อ้าวด้วยคาถา
เอารวยรวยปู
กินยางกินสวน
อืม
คาถา
แม่
ตอนนั้นละ
เพิ่นฝันบ่หรือว่าเพิ่นจั่ง
ปีนั้นบักจงอาง
เด็ก
ใดปู่
มาเนาะ
น้อย
เอา
ฟังมันบ่แล้วเว้าบ่ทันจบ
นะครับ
รวยรวยรวย
เอาตรงนี้ ว่า
รวยบ่าวเฒ่าอ้าว
เมื่อเพื่อกันมาถึงมันเขา
เด้อเอฟซีเลยอ่าติดตาม
ครับปูเอาชุดสามตัวยุดไออันนี้ได้ปูว่องตัวไหนเน้นตัวไหน
แต่ล่ำมันสิมากินจังได
จึงเอาสีแดงว่องให้คือเก่านะ
โอ้มากบ่
ถึงน้ำมันมันก็งอก
โอ้แปดสามบ่ทันเราเว้ยหามัน
ลน
หามาแปดสามน้ำตัวหนึ่งตัว
โอ้ย
แปดสามน้ำตัวดึงตีปู
อ่ามันเสียเปรียบแล้วไม่กูเสียเปรียบมันอีกแล้ว
อืม
กูก็มากห้าแปด
เอามาสีดมันใบมันล้วน
เอาสีแดงสลับใส่อีกก็ได้ครับ
เอาคือเบาสีแดงนะปู
อืม ห้าแปด
เอา
เอาวงนอกวงใน
มัน เหี่ยว
อืม
เอาว่องนี่ละปู
หูลงมันจะล่ำสั้นสากหลัง
อืม
มันมามันก็เข้าไปกินทั้ง
สีติดก็มาได้เด้มาดูเด้
ทั้งใน
สีติดนี่ก็ได้
มันหอดมาซ่าเลยสิ
บ่เว้น
สิว่าซ่าหยังมันมียอดให้มันกินเนาะ
อันนี้ เด้อ เอฟ ซี เอ้ยนี่เด้อ เอาไปพิจารณาเนี่ยนี่
เด็กพี่บอกเด็กหน่อย
เออ มันก็ดีบ่คือกันกับหลักกิโลเหี้ยนนี่บ่ห้าลังเที่ย
เอาท่านผู้ชม นะครับนี่ชุดที่ปูไห่ตองวดพี่น้อง
เลขบึ้งเขา
อันนี้ชุดสามตัวนะครับเนาะเลขท้ายสามตัว
สามแปดหนึ่ง เลขบึ้ง
นะพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับปูเน้นให้ตองวดก็จะมี
เลขบึ้งชัยภูมิ
ห้าแปด หกห้าแปดครับตัวเน้นในสี่ทิศก็มีสองหกเจ็ดสามห้าเก้าแปดสี่นะครับเราหรือผู้ใดชอบชุดนี้ก็จับหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเท่านั้นพี่น้อง
อ่าจับใส่เอา ศูนย์เจ็ดก็ได้เจ็ดศูนย์ก็ได้
นะครับในโค้งสุดท้ายปู่ก็ยังเน้นอยู่ชุดเดิมนะครับเนาะห้าแปดแปดสี่หกศูนย์เจ็ดสามมีเพิ่มขึ้นมาคือแปดสามแต่ว่าชุดถ้าชุดเด่นปูนี่ครับผู้ใดมักในชุดนี้จับหกศูนย์ หกศูนย์ปูจับให้หกหนึ่งบ่ได้จับให้
ยังไม่หลุด
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งจับได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะชุดสามตัวนี้ครับ เก้าแปดสี่หกห้าแปดนะครับเจ็ดหกศูนย์เบิ่งชุดที่ปูให้ต้องงวดประกบน้ำพี่น้อง นี่ชุดที่ปูสรุปให้โค้งสุดท้าย ยังเน้นที่ห้าแปดนะครับมีเพิ่มขึ้นมาคือเจ็ดสาม เลขผีบอกเด็กนะครับเนาะสองสองสี่ สองสองสามตรงกับเลขปูตรงนี้อยู่ครับผมสามสองสองอันนี้ชุดสามตัวแนมพี่น้องนะครับชุดสูตรปู นะครับผมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนี่ครับโค้งสุดท้าย แต่ว่าบ่าวเฒ่าถ้ามักมักชุดนี้ท่านผู้ชม
สองห้าเก้า
ถ้าจับ
สองห้าสิบนี่
จับนี่ครับหกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งพี่น้อง
สี่ตัวนี้
แมนปูแต่ว่าปูบริเขียนให้ได้ปูให้แต่
อ่า อ่ามากับพิจารณาเอามันอยู่ในนี่ละ
เจ็ดสาม อยู่ในชุดนี้เนาะปูเนาะ
อ่า อืม
ครับโค้งสุดท้ายสรุปเน้นนะพี่น้องครับเน้นคือชุดนี้ห้าแปดเจ็ดสาม นะพี่น้องเนาะครับผู้ใดชอบชุดสี่ทิศก็มี สองหกเจ็ดสาม ห้าเก้าแปดสี่นะครับท่านผู้ชมชุดสี่ทิศปูก็เดินดีเด้อพี่น้องเด้อขันบ่ชอบตัวที่ปูจับชุดนี้ก็จับชุดนี้ครับหกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะครับเอาแคปหน้าจอพี่น้องชุดสรุปเน้น
ฝากไปน้ำแน่นี่
แต่ว่า อันนี้เพิ่นถูกมาจากงวดปูเลขผีบอกเนี่ย
สองสามงวดแล้วว่าจัน
สองสามงวดแล้วเลขผีบอกเด็กนะครับเนาะ
อืม
กับเด็กหน่อยก็มาบอกสู้พอสู้แม่เพิ่นฟังบ่ปูหรือจังไหน
เออก็เป็นสันตัว
อ่าเอาครับ
อ่า
นี่ครับตามนี้พี่น้องแคปหน้าจอนี่ชุดสรุปเน้น ครับผมกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
พอกันคลิปหน้าครับผม
อ่าอ้าวรวยรวยรวยอ้าวเฮงเฮงมันมัน
สา
เอฟซี
สาธุ
สาธุค่ะปู่
เออ
ครับปูครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เจริญเจริ ญอ่า
นะครับนะสุขภาพแข็งแรงครับอายุมั่นขวัญยืน
ไม่ถืองวดเลข
นะครับผม
จักเดียว
ไม่